สวัสดีครับ วันนี้ ทานเตี๋ยวทานเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮานะ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกต้องมีหมูด้วยครับหมูหมูหมูสับหมูสับ ใส่ลงไป <coughs> จานไป โอเค รสชาติมันอร่อยอยู่แล้ว ก๋วยเตี๋ยวภาคอีสานเนี่ยเขาจะมีกะปิกินกับพริกด้วยนะครับนี่กะปิกะปิ นี่คือผักนะครับ <coughs> สลัดหรือผักกาดหอม ต้นหอม เขาเอ่นว่าอย่างวะ โอ้ขอโทษครับเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย หอมป้อม หอมป้อมภาษาไทยเรียกว่า ผักชีมั้งผมก็คนไทยเหมือนกันแต่ไทยภาคอีสาน หอมเปรย์ หอมเปรย์คือว่าอย่างก่อนเนาะโอ้ผักชีใบเลื่อยยังแหละ <coughs> พริกนี่พริกพริกนี่เขากินกับกะปินะครับ <coughs> พริกกะปิ พริกมีประโยชน์หลายอย่างนะ อย่างแรกก็คือทำให้เผ็ดร้อนปาก <laughs> ไอ้กูจะพูดทำไมวะเนี่ย แต่พริกที่ดีก็คือ พริกแห้งครับเก็บไว้นานเนี่ยพริกแห้ง พริกพริกนี่เขากินกับนั่นนะกะปิพริกแห้งกินกับ กะปิไม่ค่อยได้แต่พิเศษสุดเรากินพริกจี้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 กับก๋วยเตี๋ยวได้ <coughs> โอ้โห ไอ นี่มะเขือพระ มะเขือพระหรือมะเขือเทศนะ <laughs> พูดเป็นเล่นนะครับพูดเป็นเล่นมะเขือเทศเรากินกับก๋วยเตี๋ยวได้ โอเค เรามาเริ่มกินกันก่อน กินกันก่อนนะครับเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวก่อน <coughs> เสียงนั่นเมีย สับหมูจะทำไอ้ไส้กรอก อืม กะปิอืม เอาไว้กินกับพริกสดกะปิไว้กินกับพริกสด แต่พริกจี้จี้กินก๋วยเตี๋ยว ใส่นี่กว่า มันอร่อยก๋วยเตี๋ยวยังอร่อยเลย พ่อพ่อคุณแม่พริกอะไรวะอร่อยขนาดนี้อืม ก๋วยเตี๋ยว เบาๆหน่อยเสียกินข้าวอยู่ เอ้าหมูของมึง เขาสับหมูเขาสับหมูทำไหม ทำไส้กรอกแล้วก็ทำลูกชิ้นขายหน้าบ้านช่วงนี้โควิดไม่ได้ไปไหน อืม กัด พริกนี้ก็ไม่กล้ากิน เขาเรียกว่าพริกจินดา พริกแห้งก็ไม่กล้ากิน พูดไม่ชัดพริกแห้งก็ไม่กล้ากิน เผ็ดเกินไป แต่พริกจี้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 นี่กินเท่าไหร่ก็ไม่พอกินเท่าไหร่ก็ไม่ยอมพริกจี้จี้และคุณเท่าฟ้า
แล้วไป
มะเขือเทศ มะเขือเทศ อืม ขอโทษได้ผิด ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว อืม ต้นหอมจิ้มจิ้มกะปิก่อน อร่อยมากอร่อยมาก กินมะเขือเทศมันชิ้นใหญ่เกิน ผักกาดหอมด้วยสลัด พริกจีจี้เนี่ยอร่อย พริกเนี่ย เขาว่า ข้อที่หนึ่ง ทำให้ร้อนปากข้อที่สองละลาย ละลายไขมันในเส้นเลือด เขาว่านะผมก็ บางคนแต่ที่ไหนเขาค่อยว่า บริษัทไข่บริษัทเขา บริษัทไข่เลยบริษัทเขาใส่หมูหยองให้มาเราด้วยนะให้เรามาด้วย เอ๊ะพูดผิดเปล่า บริษัทของจีจี้เขาเนี่ยใส่หมูหยอง ใส่พริกให้เรามาด้วยเออ <laughs> ให้อะไรมาด้วย กูก็รวยไปเมื่อ ก๋วยเตี๋ยว มะเขือเทศลูกเล็ก กินเลยครับเพื่อสุขภาพ พริก พริก ไม่กินเผ็ด กินลูกชิ้นก่อน เอาแค่นี้ละ